สวัสดีครับพบกับช่องตอง8อีกภาระหน้าที่หนึ่งนะครับวันนี้มาดูวิธีการ ตัดต้นมันนะครับ ตัดต้นมัน ตัดพันธุ์มันนะครับ มาดูว่าความ ยากลำบากนะครับ ของเกษตรกร ของคนไทยนะมันยากลำบากแค่ไหนนะกว่าจะได้เงิน อันนี้เป็นการตัด ต้นมันหรือว่าพันธุ์มันนะครับพัน81นะ81เพื่อที่จะเตรียมไว้ปลูกนะครับ เมื่อฝนลงมา อันนี้เรามาดู อันนี้เป็นมือโปรของหมู่บ้านอีกคนหนึ่งครับ ประจำหมู่บ้านนี้อยู่ประมาณ ไม่ถึง10คนแล้วมั้งนะ เราก็จะคัดเอาที่คนตัดหนึ่งตัดสวยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะช้าจะไวหรือจะเร็วหรือ จะช้านี่ไม่เกี่ยวนะครับ เราเอาสวยนะ ก็คือ การมัดเราจะดูวิธีมัดเห็นไหมครับ การมัดการตัดเนี่ยครับ ตีนหรือว่ากกมันนะจะต้องเท่ากันนะการมัด นะครับเดี๋ยวจะดูวิธีการมัดหัวนะ ก็คือ ใครก็ตัดได้นะครับ แต่ว่ามันต้องอยู่ที่ความประณีตนิดนึงนะครับ ความประณีตนิดนึงเพราะว่ากว่าจะได้ปลูก เราไม่รู้ว่าฝนจะมาเมื่อไหร่ นะครับ ถ้าคนเขาเป็นแล้วนะ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่างานนี้มันค่อนข้างจะเหนื่อยนะ งานปลูกมันงานตัดต้นมันเห็นไหมครับ มัดให้แน่น เราใช้ ตีนนี่แหละครับนะไม่ต้องเท้าเราใช้ตีนเหยียบแล้วก็มัดเห็นไหมครับ ไอ้มัดก็มัดไม่นะครับแต่พูดถึงว่าระยะการมัดนะครับ พอเรามัดแบบนี้เราก็จะทิ้งไว้นะพอเราได้ครบ 5,000 หมายถึงว่า20มัด เราก็ หมายถึงว่าขอโทษครับ ครบ20มัดหมายถึงว่า500เราก็จะตั้งไว้นะครับเนี่ยเราก็จะตั้งไว้เป็นกองๆนะ เนี่ยครับ ผมจะพาไปดู วิธีตัดนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า ไม่ใช่งานง่ายนะครับ การตัดต้นมัน เหนื่อยนะครับ เหนื่อย ยิ่งเป็นมันยกล่องแบบนี้เลยนะแปลงนี้เป็นมันยกล่อง เราจะต้อง เดินข้ามนะครับ เดินข้ามร่องนะ เดินข้ามร่องแล้วตอนเวลารวมอีกมันก็จะยากเข้าไป นะครับ แล้วต้นมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แปลงนี้ ค่อนข้างใหญ่เลยแหละนะครับนะ ก็ต้องเขาก็จะพิถีพิถันให้เรานะ อันนี้เป็นพันละ200นะครับพัน81นะ พันละ200 พัน81แล้วก็ตัดนะครับ ก็คือนะครับดูนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกำลังใจให้ด้วยนะครับ ชีวิตเกษตรกรนะครับนะ ก็ มันกว่าจะได้เงินมานะแต่ละ หน้าที่ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยเหนื่อยนะครับเหนื่อย คน ไม่เคยทำก็จะคิดว่าง่ายครับ อยากให้ลองลงมาดูนะลองลงมาดูแล้วจะรู้นะครับนะ แค่มายืนตากแดดสัก ชั่วโมงนี้ก่อนนะก็จะรู้นะครับว่ามันยากนะ เนี่ยครับนะ ก็จะมีในหมู่บ้านก็จะมีอยู่ประมาณไม่ถึง10คนนะครับ ที่รับตัดต้นมันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ คือไม่ได้รับนะครับ ส่วนใหญ่ก็ มันเป็นงานที่ค่อนข้างหนักนะต้องเร่งตัวเองครับ ต้องเร่งตัวเอง แล้วก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ ต้องใช้ฝีมือ ก็ทุกหน่วยงานเนาะทุกหน่วยงานทุก หน้าที่มันมีการแข่งขันกันอยู่แล้วนะครับ มันมีการแข่งขันกันอยู่แล้ว ถ้าเราทำดี เขาก็ปากต่อปากเนาะชื่อเสียงเราก็มี เมื่อก่อนผมก็รับนะเมื่อก่อนผมก็รับแต่ช่วงหลังมันสู้ฝีมือเขาไม่ค่อยได้นะ อีกอย่างผมก็ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่างานก็ทำหลาย อย่างนะครับ ก็เลยตัดต้นมันก็เลยไม่เอานะครับ ไม่เอา เพราะว่า ถ้าไปเจอต้นมัน ต้นน้อยๆเมื่อก่อนมันก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องเลือกนะต้องเลือกต้องคัดนะครับ อันนี้ถือว่ายากนะครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ อันนี้น้าแกจะจับได้ประมาณ4ต้นนะครับ มันขึ้นอยู่ที่มือด้วยนะ ถ้ามือใหญ่ผมนี่ถ้าต้นเล็กๆนะ ผมได้ถึง10 11นะ เมื่อก่อนไปตัดกับพวกน้าแถวนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็อย่างที่บอกไม่ได้รับแล้วครับ นะครับ เห็นไหมการมัดก็ คือ1ตีนต้องเท่ากันนะครับ2ใส่ให้ครบ1เขาเรียกอะไรวะ1มัดเนี่ยครับนะ1มัด25ต้นนะครับ1มัด25ต้น1ตีนต้องเท่ากัน2ใส่ให้ครบและ3นะครับ ต้องแน่นนะครับ ต้องแน่น นะครับ ต้องแน่น คือ น้าแกฝีมืออยู่แล้วนะเรื่องแน่นเรื่อง ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าทำดี ใครเขาก็ถามถึงนะ เห็นไหมครับ ผมเมื่อก่อนผมตัดนะผมมัดไม่ได้นะมัดแล้วผมไม่เคยมัดนะผมให้แฟนผมมัด เพราะว่าผมไมเกรน <laughs> ไม่ไหวนะครับผมไม่เคยมัดเลยนะเมื่อก่อนผมตัดต้นมันผมไม่เคยมัดนะผมตัดบางตัดบางแล้วแต่นะครับให้แฟนผมมัด นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับชีวิตเกษตรกรนะครับกว่าจะได้เงินมามันยากลำบากนะครับ กรุณาย้อนมองกลับมาบ้างนะครับคนที่สบายคนที่มีเงินเยอะนะ ฝากย้อนมองย้อนลงมาด้วยนะครับช่วงนี้ราคามันก็2.40 บาทนะครับ2.45 บาทนะตอนนี้นะ2.45 บาทนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตั้งอีกนะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปการตัด นะวิธีการตัดต้นมันนะ การตัด ลำมันนะเอาไว้ปลูกนะก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปดูวิธีการรวมเลยนะไปดูวิธีการรวมต้นมันหรือว่าการลมต้นมัน โอเคครับ นี่แหละครับ พอหลังจากเราตัดเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาที่นี่เขาเรียกว่าโรมนะครับ โรม แต่ คนภาคกลางเขาก็จะเรียกว่ารวมนะ ก็คือมันจะลำบากตรง เดินข้ามร่องนะครับเนี่ยอันนี้เป็นมันยกร่องนะ มันยกร่อง มันของพ่อตาผมนี่แหละ อันนี้นาเดือนแกมาตัดคนเดียวแกก็ตัดงามนะครับ ตัดงาม ตัดต้นงามถือว่างาม ในหมู่บ้านเลยนะครับนะ ก็มีอยู่ 4-5 คนนะที่ตัดต้นมันงาม ก็คือการตัดต้นมันก็คือ มันจะต้องตัดนี่นะครับผมได้ดู ตัดตีนให้เท่ากันแบบนี้นะ คือถ้าตัดตีนให้เท่ากันมัดให้ต่ำแบบนี้นะครับเห็นไหมการมัดนี่ตีนก็ต้องเท่ากันนะเพราะว่า กว่าจะได้ปลูกนะ ถ้าตีนไม่เท่ากัน ถ้าตีนลอยนะครับ พอตีนลอยแล้วมันจะแห้งนะ มันจะทำให้ไม่ถึงดินแล้วก็รากมันจะไม่เกิดไม่ได้มันก็จะตายต้นไหนที่ไม่ถึง ตัวตีนที่มันไม่เท่ากันนะก็จะตายนะครับนี่ครับ ก็คือต้องมัดต่ำๆนะครับ อันนี้ก็ต้องมัดต่ำแล้วก็มามัดหัวอีกครับหัวก็ลักษณะนี้ครับ หัวก็จะมัดขนาดนี้เห็นไหมครับ ถ้าตัดต้นมันงามต้อง ปลายเท่ากันกกปลายก็เท่ากันแล้วก็กกนะครับ หรือว่าตีนมันนะก็ต้องเท่ากันแบบนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้จ้างพันละ200นะ จ้างพันละ200พอรวมเสร็จเดี๋ยวน้าก็จะไปตัดต่อ อันนี้ครับได้ อันนี้ก็กองละ500นะครับ กองละ500นะครับจ้างพันละ200อันนี้กองนึงใหญ่ๆนี่ก็500นะครับ ก็คือการตัดต้นมันคือตัดเตรียมไว้ปลูกนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าฝนฟ้ามันจะมาเมื่อไหร่นะแล้วเราไปดูวิธีตัด เราก็ตัดทิ้งไว้เห็นไหมครับนี่ตัดแล้วก็มัดนะครับ ถ้ามา2คนก็จะไวหน่อยนะครับ ถ้าเป็น มีผู้ชายมาช่วยก็จะไวนะครับ ในการรวมนะ เพราะว่าเดินข้ามร่องนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเหนื่อยนะเดินข้ามร่องขนาดผมยังลำบากเลยนะเมื่อก่อนผมก็ตัดนะ แต่มาระยะ2 ปีที่ผ่านมาผมไม่เอาเลย เพราะว่า ผมเหนื่อยนะเหนื่อย เพราะว่าการ ได้ดีนะครับ ได้ดีตัดต้นมันนี่ถือว่าเป็น อีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรสำหรับเกษตรกรที่ชอบที่ปลูกมันนะ เพราะว่าต่อคนนี่ต่อป่านะครับ ถึง 5-6,000 บาทเลยนะครับ ต่อแปลงต่อล็อกนะครับ ก็คือ ล็อกหนึ่งก็จะอยู่15 ไร่นะครับ ถ้าเหมา ต่อคนนะครับ ถ้าต้นมันดีๆ ต้นมันเสมอแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าต้นมันก็ถือว่า ก็โอเคนะครับ แต่มันอาจจะต้นใหญ่อาจจะต้นโค้งนะครับ ก็คือถ้าตัด คนตัดเป็น เขาก็จะ ตัด ตรงนี้พอดีนะ ผมจะให้ดู ตรงนี้จะพอดีนะนี่ช่วงนี้พอดีนะ คือมันจะไม่โค้งนะแต่เราตัดตรงนี้มันก็จะโค้งแอ่นนะเหมือนคันธนูเลยนะ มันก็จะมัดยากมันก็ดินมันก็จะไม่ถึงดินนะต้นมัน เห็นไหมครับนี่ ก็คือเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เป็นอีกงานหนึ่งที่สร้างรายได้ ต่อคนนะครับ ต่อคนต่อแปลงนี่เยอะนะครับ 4,000-5,000 บาทเลยนะครับ ต่อคนต่อครอบครัวนะ แต่ว่าก็ต้องบอกอย่างหนึ่งครับ งานในนี้มันเป็นงาน เหมาส่วนตัวนะ ต้องเร่งนะครับ ต้องเร่งนะครับ แดดมันร้อนนะครับ ฤดูตัดต้นมันนี่มันจะบอกตรงๆนะแดดมันร้อนจริงๆ คือต้องเร่งตัวเองนะครับ ต้องอัพตัวเองนะครับ ถ้ามัวมาแต่ตัดแล้วเข้าร่ม ตัดแล้วเข้าร่มเนี่ยครับ รับรอง คนอื่นเขาเอาไปหมดครับ ก็ลักษณะเดียวกับการตัดอ้อยเลยนะ ดูแล้ว ใครอึดใครทน ก็จะได้ไวจะได้เร็วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะพามาดู เดี๋ยวจะไป นะครับ โอเคครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ผมจะพาไปดูการตั้งนะ ก็จะตั้งมันเหมือนกันอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า อย่างที่บอกนะการตัดต้นมันนะนี่เห็นไหมตัดแล้วเราก็จะตัดเป็นหน้าๆเป็นวางเห็นไหมครับเป็นวางเป็นแถวๆแบบนี้นะ เห็นไหมครับนี่ นี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่ครับตีนนะครับ การตัดต้นมันนะครับ ตีนหรือว่าท้ายของมันต้องให้เท่ากันแบบนี้นะครับนะ ก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกคนที่ตัดต้นงามนะตัดต้นมันได้งามได้สวยเพราะว่าเราก็ต้องยังไม่รู้นะว่า ฝนฟ้ามันจะตกเมื่อไหร่แต่ถ้าตัดตีนต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไปคนละทางนะแบบนี้ครับตีนมันก็ จะทำให้ต้นมันตายเวลาเราตั้งไว้นะเห็นไหมครับ วิธีการตั้ง วิธีการมัดนะวิธีการมัดวิธีการตัดนะก็ต้อง ละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าทุกอาชีพทุกการงานนะครับ มันย่อมมีการแข่งขันเนาะมันไม่ใช่ว่า มีเราคนเดียวนะครับ ก็มีหลายทีมหลายคนนะ ก็คือต้องใช้ฝีมือด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดบางคน ตัดอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่ใจเรื่องความละเอียดนะ บางครั้งเขาก็จ้าง ครั้งเดียวนะ ต่อไปเขาก็ไม่เอาเลย นะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าการตัดต้นมันนี่เหนื่อยครับ งานเป็นที่งานที่เหนื่อยจริงๆนะครับ เพราะว่าต้องเร่งกับตัวเองต้องทำยอดให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าเราเหมา นะครับ มาเมื่อไหร่ ลงเมื่อไหร่เลิกเมื่อไหร่ กลับเมื่อไหร่ได้หมดนะครับ เพราะว่าเป็นงานเหมาส่วนตัวนะครับนะแต่ป่าหนึ่งป่าหนึ่ง ก็ หลัก 2,000 3,000 นี่ ถ้าต้นมันดีๆนี่ได้สบายๆนะครับนะ แต่มันก็จะต้องถึงเฉพาะฤดูมันเท่านั้นนะที่จะตัด เมื่อใกล้ถึงฤดูปลูกนะ เห็นไหมครับ แปลงนี้ก็จะได้อยู่ราวๆประมาณ 15 ไร่นะครับ ของพ่อตาผมก็จะได้อยู่ราวๆประมาณ 20,000นะครับ 20,000ประมาณ 20,000นะดูแล้วน่าจะประมาณ 20,000 25,000นะครับ ทั้งหมดนะ ก็คือเลือกเอานะครับ นะ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ด้วยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมาก คลิปนี้ สวัสดีครับ